เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะซึ่งหลวงพี่ก็อยู่ที่วัด ศรีมงคลอำเภอฝางนะจังหวัดเชียงใหม่ ในวันนี้ก็จะได้มา อ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ยี่สิบสองของ ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะซึ่งก็เป็น เรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสสอนนะแก่เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่ออาชีวสูตรนะซึ่ง เอ่อเป็นเรื่องของ สิ่งที่ พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยพึงถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญานะ หรือแม้แต่ใน ปฐมอิทธิปาทสูตรนะที่ เป็นการกล่าวถึงฉันทวิริยะจิตตวิมังสาก็ดีนะสารัชสูตรซึ่งเป็นเรื่องของความมีศรัทธาความเป็นผู้มีศีลนะเป็นผู้มีพหูสูตรนะการปรารภความเพียร ต่างๆนะหรืออา อานิสงส์สุดอานิสงส์ของความสุจริตนะก็คือการไม่ถูกติเตียนนะชื่อเสียงกิตติศัพท์ก็ ขจรกระจายไปนะ หรือในปฐม สารณียสูตรก็เป็นเรื่องของความตั้งมั่นใน ความมีเมตตานะในกายในวาจาในใจการแบ่งปัน การมีศีลที่ ไม่ด่างพร้อยนะการมี อริยมรรคทิฏฐินะ คือมีสัมมาทิฏฐิต่างๆนี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องของทัศนานุสตริยะนะความมีศรัทธาตั้งมั่นนะความรัก นะ ความเลื่อมใสนะในการที่ได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือได้ฟังพุทธของหรือฟังธรรมของพุทธองค์ ต่างๆเหล่านี้นะหรือแม้แต่ ในเรื่องที่ หาได้ยากนะเช่น ในปาตุภาวสูตรก็ดีนะหรือเรื่องราวในปฐมพุทธปปชิตสูตรซึ่งเป็นเรื่องราวที่ พุทธองค์ทรงตรัสว่า คนที่บวชเมื่ออายุมากเนี่ยนะ ก็พึงจะต้องเป็นผู้ที่มีความละเอียดนะมีมารยาทมีความเป็นพหูสูตรนะเป็นคนที่ว่าง่ายนะคงแก่เรียน นะสามารถรับคำสั่งสอนได้โดยเคารพ เป็นพระธรรมกถึกได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ นี่หลวงพี่ก็เลยมาที่วัด ศรีมงคลนะที่จะได้มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มนี้นะซึ่งในวิชาชีวิตของเรานั้นเนี่ยชีวิต มีจุดเริ่มต้นนะมาจากการ ปฏิสนธิของ ของตัวเราในครรภ์ของแม่นะ เมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็มี กายมีจิตนะ มนุษย์เป็น สัตว์ที่ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันนะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ ในพุทธศาสนานะเราก็จะเน้นในเรื่องความ มีประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะการ บ่มเพาะจิตใจให้มีความ เบิกบานแจ่มใสมีทัศนคติต่อการดำรงชีวิตที่ดีงาม อย่าง มัชฌิมาปฏิปทาและมีความ สมดุลนะ มีโพธิจิตนะที่เกิดขึ้นกับชีวิต นะ ซึ่งทุกชีวิตนั้นเนี่ยก็ปรารถนาความความสุขนะการฝึกตนใน ในวิถีแห่งพุทธธรรมนะความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ดี นะและประการสำคัญก็คือ การที่ได้เป็นมนุษย์ที่ดีเหล่านี้เป็นต้นซึ่งมนุษย์ที่ดีก็จะต้องมีความเมตตากรุณามีความกตัญญูมีความสุภาพอ่อนโยน นะ มีความรัก มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นใน สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในปฐมพุทธปัปปชิตสูตรที่ว่า ภิกษุที่บวชอายุมากเนี่ยนะก็พึงที่จะได้ มีความละเอียดนะมี มารยาทนะ ในปฐมพุทธปัปปชิตสูตรภิกษุทั้งหลายภิกษุเมื่อบวช ผู้บวชเมื่อแก่นะ ประกอบด้วยธรรมห้าประการที่หาได้ยากก็คือ หนึ่งเป็นผู้ละเอียดหาได้ยากเป็นผู้สองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมารยาทสามเป็นพหูสูตรสี่เป็นธรรมกถึกหาได้ยากห้าเป็นวินัยธรก็คือ เข้าใจเอ่อเข้าใจและปฏิบัติในพระธรรมวินัย นะแล้วก็ความเป็นผู้ว่าง่ายนะก็หาได้ยากความเป็นผู้คงแก่เรียนความเป็นผู้ได้รับคำพร่ำสอนโดยเคารพ นะก็คือเพราะว่าภิกษุแก่คืออายุมากเนี่ยก็จะมีทิฏฐิมานะเยอะนะคือถือตัวถือตนเพราะนั้นก็ต้อง ต้องต้องพยายามที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะเป็นผู้คงแก่เรียนรับคำพร่ำสอนแม้จากครูบาอาจารย์ที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็พึงกระทำด้วยความเคารพนะหรือแกแม้แต่การเป็นพระธรรมกถึกการเผยแผ่หลักธรรมอะไรต่างๆนี่เป็นต้น นะหรือแม้แต่ในในอาชีวสูตรนะ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ซึ่งเป็นเรื่องราวของ ภิกษุนั้นพึงถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาพร้อมด้วยวิมุตติต่างๆนะหรือในปฐมอิทธิ ปาทสูตรนะว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยก็พึงเจริญด้วยฉันทะสมาธิวิริยะสมาธิจิตตสมาธิและวิมังสาสมาธินะก็คือทำการงานนะที่ชอบนะมีความขยันหมั่นเพียรเหล่านี้เป็นต้น นะหรือใน สารัชสูตรในหน้าสองร้อยหกสิบสอง นะก็จะเป็น เรื่องราวนะของความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มีศีล เป็นพหูสูตรปรารภความเพียรแล้วก็เป็นผู้มีปัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นใน ชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ยก็พึงจะต้องเป็นชีวิตที่มีจิตใจที่ ใสกระจ่างบริสุทธิ์นะซึ่งครูบาอาจารย์ ซึ่งพระพุทธองค์เองก็ทรงตรัสว่าคือความสุข นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความสุขเนี่ยนะ คือพระพุทธองค์ทรงตรัสในเรื่องความสุขก็คือความสงบนะความสงบเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งนะแต่ว่าครูบาอาจารย์ก็จะเป็นท่านดาไลลามะเนี่ยกล่าวว่าความสุขจะมีสองแบบก็คือหนึ่งความสุขสะดวกสบายทางกายกับสองความสุขทางใจซึ่งองค์ดาไลลามะเนี่ย ตรัสว่าความสุขทางใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ แล้วประการสำคัญก็คือมนุษย์นั้นเนี่ยต้องการความสุขอันสมบูรณ์ต้องการความบริสุทธิ์และประการสำคัญก็คือต้องการความเป็น อิสรภาพต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเหรียญสองด้านนะเหรียญสองด้านที่มีทั้ง เหรียญจะมีสองมีหัวมีก้อยเสมอถ้าเหรียญขาดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เหรียญที่สมบูรณ์ ไม่สามารถที่จะใช้แทนเป็นเงินตราได้นั้นเหรียญต้องมีทั้งสองด้านก็เปรียบได้กับสุขกับทุกข์ นะ เรารับสุขเราก็ต้องรับทุกข์ด้วยนะหรือในเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน นะอีกด้านก็คือความเป็นอิสระต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเราก็พึงจะต้องดำรงอยู่เป็นหนึ่งเดียวนะกับจิตที่เป็น สมาธิต่างๆนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของในโพชฌงค์เจ็ดนะสมาธิสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ต่างๆนะปิติเนี่ยเป็นความเบิกบานในใจซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันออกมาจากใจไม่ใช่ความคิดนะความปิติความเบิกบานในใจปิติใจเนี่ย อิ่มเอิบใจเมื่อเราทำบุญหรือช่วยเหลือผู้คนนะอย่างพี่ วันก่อน นั่งขับรถออกมานั่งรถออกมาจากวัดเนี่ย ก่อนจะมาถึงประตูหน้าวัดเนี่ยเห็นลูกสุนัขสองตัวเนี่ยเขากำลังกระโดดเล่นกันน่ะตัวขาวตัวตัวดำตัวซึ่งแบบว่าเราก็เคยแบบให้ให้พ่อแม่เขากินอาหารเนี่ยเอาอาหารให้แล้วเห็นลูกสุนัขกระโดดเล่นกันเราเรามันก็เกิดความปิติในใจว่าอืมนี่โลกเป็นความสวยงามมีมีมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นความศรัทธาในคุณงามความดี ศรัทธาใน หลักแห่งบุญกุศลเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีนะที่เราพึงจะได้มี มีจิตใจที่สงบนะมีความเบิกบานมีความเป็นพุทธะคือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่มีจิตสำนึกที่ มีจิตสำนึกที่แบบยังไงอ่ะคือความเป็นพุทธะความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะเอ่อ แม้แต่ในเรื่องของ ปัญญาก็ตามนะ คือในเรื่องของปัญญาที่เกิดจากการอ่านการฟังนะก็ดีหรือจากการพิจารณาใคร่ครวญก็ดีหรือการ จากการเจริญภาวนาก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีมีความสำคัญนะหรือความเข้าใจใน หลักความว่างหรือสุญญตานะที่แบบ ถ้าเรา ทำจิตให้ว่างได้นะไม่ถือตัวถือตนไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็จะเกิดความความสุขนะเพราะนั้นการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วสงบเบิกบานเนี่ย นะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีซึ่งครูบาอาจารย์ก็บอกว่าปัญญาของการตระหนักรู้ก็คือความว่างนั่นเองนะเพราะนั้นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะได้มีโอกาสได้พึ่งพาช่วยเหลือกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่ดีกระทำดีคิดดีทำดีพูดดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลกับอนาคตนะเพราะว่ามันก็ต้อง ดีแน่นะเพราะนั้น ธรรมชาติของพุทธะนะที่เราได้ยินได้ฟังเสมอก็คือความเป็นผู้รู้นะรู้ตัวรู้ตนรู้ในปัจจุบันขณะนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเวลาที่ ปิติสุขในปัจจุบันก็คือเวลาที่เป็นปัจจุบันขณะนะมีเจตนามีจิตใจที่ เบิกบานและมีเจตนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ต่างๆนะเพราะว่าเจตนานั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นนะของแรงบันดาลใจของความ กรุณานะเพราะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง ตรัสรู้และเผยแผ่หลักธรรมก็เพื่อประโยชน์ของเราสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะเพราะนั้นการมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มี มีความสำคัญที่เราควรจะได้พิจารณาใคร่ครวญ นะถึง ถึงความเป็นจริงของชีวิตนะความมีความรักความเอื้อเฟื้อนะต่อกันนะ และประการสำคัญก็คือการเป็น มนุษย์ที่ดีเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน เรื่องราวในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะแม้แต่ในเรื่องของ ปฐมสารณียสูตรนะก็เป็นเรื่องของการ มี เมตตาในกายวาจาใจการแบ่งปันนะการมีศีลไม่ด่างพร้อยต่างๆเหล่านี้นะก็มีถ้อยคำอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มเล่มที่ยี่สิบสองนี้นะ ว่าในปฐมสารสารณียสูตรนะว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ตั้งมั่นในกายกรรม ตั้งมั่นเมตตาตั้งมั่นเมตตาในกายกรรมตั้งมั่นเมตตาในวจีกรรมตั้งมั่นเมตตาในมโนกรรม นะบริโภคโดยไม่แบ่งแยกไม่แบ่งแยกนะก็คือบริโภคร่วมกันมีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างพร้อยนะแล้วก็มีอริยทิฏฐินะมี ก็คืออริยมรรคนั่นเองนะที่สมบูรณ์นะที่ถูกต้องอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีความ สำคัญนะหรือแม้แต่ใน พระสูตรนะในพระสูตรซึ่งเป็นเรื่องการฉลาดในการเข้าสมาธินะฉลาดในการทำให้สมาธิตั้งอยู่นะฉลาดในการออกจากสมาธิ นะความเป็นผู้ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะเนี่ยก็จะมีเรื่องราวอยู่ในในพระสูตรในหน้าห้าร้อยเก้าสิบห้านะซึ่ง ซึ่งก็จะมี ถ้อยคำว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิสองเป็นผู้ฉลาดในการให้สมาธิตั้งอยู่สามเป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาธิสี่เป็นผู้ทำความเคารพห้าเป็นผู้ทำให้ติดต่อหกเป็นผู้ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะนะอยู่ก็อยู่ในที่สัปปายะที่น่าอยู่สะอาดสงบเบิกบานอยู่แล้วไม่อึกทึกคึกโครมนะไม่สกปรกอากาศสะอาดบริสุทธิ์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น การที่เรามีจิตสำนึกรู้นะใน มีสตินะในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะก็ถือได้ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ย ก็มีสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงสิ่งที่หาได้ยากใน ปาตุภาวสูตรนะว่าสิ่งที่หาได้ยากคือเช่นการปรากฏ แห่งพระตถาคตนะการแสดงธรรมวินัยของพระตถาคตหรือการเกิดในถิ่นอริยะนะถิ่นที่มีความเจริญนะไม่ทุรกันดารมากจนเกินไป นะการมีอินทรีย์หรือมีร่างกายที่ไม่บกพร่องความไม่โง่เขลา หรือการที่พอใจในอกุศลในกุศลธรรมนะก็มีอยู่ในปาตุภาวสูตรนะอยู่ในหน้าหกร้อยยี่สิบนะหน้าหกร้อยยี่สิบก็คือ ปาตุภาวสูตรที่ว่าภิกษุทั้งหลายเหตุปรากฏหกประการหาได้ยากในโลกคืออะไรบ้างหนึ่งความปรากฏแห่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองบุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตได้ประกาศไว้หาได้ยากในโลกสามบุคคลผู้เกิดในถิ่นอริยะสี่ความมีอินทรีย์ไม่บกพร่องนะคือร่างกายไม่พิกลพิการห้าไม่โง่เขลาไม่เป็นคนเซอะคือไม่เป็นคนโง่อะหาได้ยากแล้วหกเป็นผู้ที่พอใจในกุศลธรรมนะพอใจใน ในความดีในสิ่งที่เป็น บุญกุศลต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือใน เนื้อหานะที่สำคัญของใน พระไตรปิฎก เล่มที่ ยี่สิบสอง นะนี้นะที่ หลวงพี่ได้กล่าวไปใน ในพระสูตรต่างๆหรือแม้แต่ใน เอ่อ เอ่อเมื่อกี้พระสูตรเราได้แม้แต่ในเรื่องของเอ่ออิน อินทสูตรนะอินอินทสูตรนะก็จะมีเรื่องราวที่ว่าให้มีจิตเลื่อมใสจิตก็ย่อมหลุดพ้นได้นะก็อยู่ในหน้าห้าร้อยสิบ นะหน้าห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบก็จะเป็นเรื่องที่ว่านักปราชญ์ผู้ทำจิตให้เลื่อมใสให้ทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาโดยชอบธรรมย่อมพ้นจากการจองจำที่เป็นทุกข์นั้นนะครับก็จะพ้นจากความเป็นผู้ถือชัยชนะในประโยชน์ทั้งสองของผู้มีศรัทธาอยู่ครองเรือนคือประโยชน์เกื้อกูลในภพนี้และสุขในภพหน้าบุญคือการบริจาคของคฤหัสถ์นั้นย่อมเพิ่มพูนอันหนึ่งผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นในอริยวินัยมีจิตประกอบด้วยหิริมีโอตตัปปะมีปัญญาและสำรวมในศีลหิริก็คือความ เกรงกลัวต่อเอ่อละอายต่อบาปโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป มีปัญญาสำรวมในศีลเราเรียกผู้นั้นแลว่าเป็นผู้มีชีวิตเป็นสุขในอริย วินัยเขาได้สุขที่ไม่อิงอามิตรอุเบกขาตั้งมั่นละนิวรณ์ห้าประการได้ปรารภความเพียรเป็นนิจบรรลุญาณทั้งหลายมีเอกคตาจิตนะจิตที่ตั้งมั่นเป็นต้นนะมีปัญญารักษาตนมีสติรู้ชัด เหตุนั้นตามความเป็นจริงในธรรม เป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวงจิตย่อมหลุดพ้นโดยชอบเพราะไม่ ถือมั่นโดยสิ้นเชิงนะการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะความเข้าใจในกฎไตรลักษณ์ความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้นะเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในอาชีวสูตรปฐมอิทธิปาทสูตรในสารัชสูตรใน ทัศนานุสตริยะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ใน ปาตุภาวสูตรนะในพระสูตรเหล่านี้เป็นต้นนะ ในวันนี้เป็นวิชาชีวิต ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ได้หยิบยก ถ้อยคำตามคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระศาสดา ยอดบวร มากล่าวเป็นคำกรแก่พวกเรา ในอาชีวสูตรนั้น ภิกษุทั้งหลายพึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญามั่น ในปฐมอิทธปาทสูตรเช่นนี้พันพึงมีฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสานั้นย่อมดีงาม มีศรัทธามีศีลเป็นพหูสูตรปรารภความเพียรอย่างแม่นมั่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมดีพันปรากฏอยู่ในสารัชสูตรเอ่ย คนเราหากกระทำการที่สุจริตย่อมไม่มีใครติเตียนเช่นนี้ได้ชื่อเสียงก็ย่อมขจรกระจาย และขอให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรม ปฐมสารณียสูตรเล่าคือการตั้งมั่นในเมตตาสิ่งทั้งหลายทั้งกายวาจาใจตลอดไปมีการแบ่งปันกันใช้ย่อมดีงามมีศีลไม่ขาดไม่ด่างพร้อย มีอริยมรรค ทิฏฐิ ที่ดีมั่น ส่วน ทัศนานุสติ ละยิตริยานั้นขอให้มีศรัทธาตั้งมั่นย่อมดีงาม มีจิตใจใสกระจ่างบริสุทธิ์ ประดุจน้ำค้าง ใกล้รุ่งสาง สุขทางใจนั้นสำคัญกว่าทางกาย อยู่มากนานขอให้เรา กล่าวขาน ความดีงาม แรงบันดาลใจแห่งความเมตตานั้นเป็นสิ่งสำคัญมั่นและดี มากหลาย เพราะทำให้ สรรพสัตว์ได้ พ้นทุกข์อย่างมากมาย เธอทั้งหลายพึงปรารภซึ่งความเพียร สำรวมในศีลอย่างดีมั่นมีปัญญารักษาตนนั้นอย่างดียิ่ง รู้ชัดตามเหตุผลและความจริง จิตย่อมหลุดพ้นจากทุกสิ่งอย่างแน่นอนฉลาดในการเข้าสมาธิ ฉลาดในการ ตั้งอยู่เป็นนิจมั่น ฉลาดในการสร้างสัปปายะเช่นนี้พัน เหรียญ หนึ่งนั้นมีสองหน้าเช่นนี้ เอ่ยคือสุขกับทุกข์คู่กันเล่า หรือ หรือความรับผิดชอบกับ อิสรภาพ คู่กันเช่นนั้น เอ๋ย ขอให้เราได้เข้าใจความจริงเช่นนี้เลย ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ชีวิตของเราที่เป็นอยู่เช่นนี้นั่น องค์ดาไลลามะกล่าวขานเป็นหนักหนาว่าชีวิตนั้น ก็เกิดจากกรรมเช่นนั้นนาบางทีความเจ็บป่วยก็มาจากกรรมเช่นนี้เอ่ยขอให้เรามีศรัทธาอธิษฐานอย่างแรงกล้า ที่จะขจัดความทุกข์ ที่เข้ามาในชีวิตนั่น ดำรงจิตให้สำนึกรู้อย่างผูกพัน ด้วยจิตแห่งพุทธะนั้น ย่อมดีงาม ทั้งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานเล่า ขอให้เฝ้าดูสติเป็นหนักหนากระทำการสิ่งใด ให้เป็นสุภาพชนย่อมดีนามีทัศนคติ ต่อชีวิตนี้ย่อม ดีงาม วันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองนะในเรื่องของ อาชีวสูตรในปฐมอิทธิปาทสูตรนะในสารัชสูตร นะ ใน พระสูตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะที่พวกเราได้ฟังไปในเรื่องของ เอ่อ เรานั้นพึงถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา กระทำด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีศรัทธามีศีลปรารภความเพียร นะครับ มีความซื่อสัตย์เพื่อกิตติศัพท์ที่กระจรไกลนะตั้งมั่นอยู่ในเมตตาของกายวาจาใจ นะเป็นผู้ที่ มุ่งมั่นปรารภความเพียรในการทำสมาธิต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพื่อ ความสำเร็จในชีวิต และความสุขในชีวิตที่ดีงาม ความน่าแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ ยี่สิบสอง ในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลาย ในวัดศรีมงคลแห่งนี้ ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร